สวัสดีครับ SenseiPae แห่ง World Class Employee ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของว่าเราทำ A3 Report หรือไอ้กระดาษหนึ่งใบตรงนี้ครับไปเพื่ออะไรนะครับทำไปเพื่อจริงๆแล้วมันก็คือการทำไปเพื่อการสื่อสารนั่นเองนะครับใช้ในการสื่อสารโดยเฉพาะในการที่เราจะไปสื่อสารด้วยรูปแบบของการ มองเห็นด้วยตานะฮะถามว่าพอพูดถึงเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของบุคคลสองคนถูกต้องไหมครับหรือสองกลุ่มกลุ่มแรกที่เราก็จะเรียกว่ากลุ่มของผู้ส่งสาร เมื่อมีผู้ส่งสารก็จะต้องมีผู้รับสารถูกต้องไหมครับวัตถุประสงค์ของการสื่อสารก็แน่นอนว่าต้องการที่จะทำให้ ผู้รับสารนะครับฝั่งนี้เนาะ เข้าใจประเด็นที่ผู้สื่อสารนะครับเอาเป็นแบบนี้ละกันเป็นผู้สื่อสารเนี่ยต้องการอยากจะให้ผู้ส่งสารเนี่ยเขาทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น อยากจะให้หัวหน้านะครับหัวหน้าของเรา อนุมัติบางสิ่งบางอย่างให้กับเรานะครับเพื่อให้เราไปทำงานต่อได้หรือว่าอะไรได้ก็ว่าไปหรือให้เพื่อนร่วมงานของเรานะครับให้ความร่วมมือทำงานบางอย่างนะครับแล้วก็เอาเอาพุตบางอย่างของเขาเนี่ยกลับเข้ามาให้เรานะครับเราจะได้เอาไปทำงานต่อได้หรือให้น้องในทีมของเรายกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมี policy เรามีนโยบายบางอย่างที่เราต้องการให้น้องทำแต่ว่าเราก็ต้องการให้น้องทุกคนในแผนกเนี่ยเห็นภาพเดียวกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำเอกสารทำวิธีการสื่อสารบางอย่างนะครับเพื่อให้ กลุ่มคนกลุ่มนี้เขาเข้าใจเป็นภาพเดียวกันนะครับแล้วถามว่า มันมี ประโยชน์ในมุมไหนบ้างนะครับเรื่องของการสื่อสารก็แน่นอนว่า มันจะทำให้ เราสามารถจะเห็นภาพเดียวกันได้นึกภาพออกใช่ไหมครับการที่พูดเนี่ยบางครั้งการตีความอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเขียนบันทึกลงมาเป็นกิจจลักษณะลงไปอยู่ในกระดาษเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันแล้วก็คุยหรือว่า based on บนพื้นฐานเดียวกันครับข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองออกก็คือถ้าเราพูดเราอาจจะต้องพูดหลายครั้งจริงไหมครับ ในองค์กรเนาะอาจจะต้อง one on one หรือว่าอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเราทำเป็นกระดาษหนึ่งใบเนี่ยครับแล้วเราส่งไปทางเมลหรือส่งไปที่ไหนก็ได้มันจะสามารถทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสรุปอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการทำกระดาษหนึ่งใบเนี่ยทำขึ้นไปเพื่อสื่อสารสื่อสารไปเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเขาสามารถจะทำตามในสิ่งที่ผู้ส่งสารหรือว่ากรณีนี้ก็เป็นตัวเราเนี่ยเขาได้เราเนี่ยได้ในสิ่งที่ต้องการนั่นเองนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเจอกันที่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ